สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาแอวงานฤดูหนาวและกาชาดจังหวัดลำพูนนะครับ มีอย่างห้องในงานเอาไปดูกันครับ ตามมาเลย โอ้น่ารักน่ารัก ทำไงอะตักปลาเหรอ ไม้ละ สิบบาทหกไม้ห้าสิบ โอ้ยมีสาวน้อยตกน้ำด้วย
เข้าเลยนะครับวันนี้ขยับเส้นให้ใกล้ๆนะครับพรุ่งนี้กลับที่เดิมนะครับเออ
คืออะไรเอ่ย
วันนี้เราขยับเส้นมาใกล้กว่าเดิมแล้วนะครับได้ได้โยนได้
อ๋อโยนปิงปองเหรอ
อ่าโยนลงรับลูกตากลับบ้านได้เลย
สามลูกห้าสิบหนึ่งลูกยี่สิบ
มีรางวัลทุกถ้วยมีรางวัลทุกตัวครับในถ้วยนะครับรางวัลตามสีถ้วยเลยครับ
ไปพ่อ
วันนี้ขยับเส้นมาใกล้ๆเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขยับกลับที่เดิมนะดูรอยเดิมได้นะครับรอยเดิมยังอยู่นะ
อ๋อนั่นไงนั่นไง ถ้า ถ้าลงถ้าลงสี ตุ๊กตาสีเล็กเสร็จลงถ้วยขาวลงถ้วยแต่ละถ้วยเอออันนี้น่าสนเนาะ
เล่นได้โยนได้
เออ แม่
ลูกละตัวตัวละลูกเลยนะครับ
แล้วอยู่ตรงไหนเล่นน่ะ อยู่ตรงขอบนอกนี่นะเออ อยากอ๋อโยนไป ไม่ไม่มาดูไอเดียเล่นเกม
ได้โยนได้นะครับ
อันนี้มันต้องขออนุญาตกฎหมายก่อนมั้งเหรอถ้าที่จะทำได้จะทำ
รอบรางวัลใหญ่นะครับ เอามานับเรื่องบัตรได้เลยครับเรื่องบัตรเรื่องเงินข้างในครับจับแจกตัวใหญ่ครับ รอบนี้จัดสรรเป็นรอบใหญ่ๆเลยครับ ข้างหน้ามีเพิ่มเติมไหมครับจับแจกตัวใหญ่ครับ รอบนี้จัดสรรเป็นรอบใหญ่ครับสี่พันส สิบเจ็ดใบสี่สิบเลยครับ แจกตัวใหญ่ครับ
เบาๆแบบนี้
ได้ยังอ่ะ
มีไหมครับมีเพิ่มมีเติมอีกไหม
ได้ได้ตัวใหญ่พี่
ไม่มีเพิ่มไม่มีเติมนะครับกางบัตรกางเบอร์ให้พร้อมกันเลยครับ
ดอกเดียวคือตัวใหญ่นะเนี่ย ดูก่อนไปดูนะพี่ พี่จับถูกแล้วแหละแต่พี่ไม่สะบัดข้อมือพี่
กางบัตรกางเบอร์ให้พร้อมครับ
ผมบอกแล้วไงมันพยายามสะบัดข้อมือมานิดนึงพี่เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สามแบบนี้สะบัดข้อมือมาหน่อยพี่มันไม่ได้ยากพี่มันอยู่ที่มือเราเพราะมันเป็นมันเป็นตลอดชีวิตพี่นะ
กางเบอร์พร้อมกันหรือยังครับ
ปลาไม่ปัก
ไม่ได้เป็นแค่วันสองวันพี่นะเรื่องจริงพี่
หมายความว่าอะไรอ๋อปลาไม่ปักเดี๋ยวตุ๊กตาถ้าเขาปักก็ไม่ได้นี่เนาะ
อ้าวเอาเลยพี่ชายเลยไปไหนไป
พร้อมแล้วตาดูหูตาโตเสียฟังนะครับ
ขาอยู่นี่ขาอยู่นี่ เว็บอันเนี้ยแล้วดูแล้วดูคราวนี้ดูเทคนิคนะคราวนี้ดูเทคนิคนะดูนะ
หมายเลขแรกลูกแรกครับหลวงจับจกครับได้แก่หมายเลขตัวเดียวหลักเดียวครับประหยัดไฟครับเบอร์ห้า
จับ สะบัดเบาๆ หนึ่ง สอง
นั่งรอรอบหน้าได้เลยครับตรงไหนว่างเชิญนั่งรอรอบหน้าครับรอบหน้ารอบใหญ่เหมือนเดิมครับ
สามแบบ เอาอย่างนี้ ขอสี่สิบบาทพอให้สามดอก
หมายเลขห้าครับ หมายเลขตัวต่อไปลูกต่อไปครับได้แก่หมายเลขตัวเดียวหลักเดียวหมายเลขสาม
เอาอย่างนี้เอาไปเอาไปแบ่งกันคนละสองดอกอ่ะเอาห้าสิบบาทพอ
หมายเลขสามครับด้านหน้าก็ได้ครับรอบหน้าจับแจกตัวใหญ่ครับตรงไหนว่างเชิญนั่งรอรอบหน้าจ้า
ห้าสิบบาทพอ เอาห้าสิบบาทก็แถมให้หนึ่งดอกนะพี่พี่ดูนี่พี่ดูนะนี่ดูนะ
หมายเลขสามนะครับ
ให้สามดอกผมให้สี่ดอก
หมายเลขตัวต่อไปลูกต่อไปครับได้แก่หมายเลขยี่ หมายเลขสาวเอ
แจกตัวใหญ่
มีเบิ้ลวันเบิ้ลครับมีสาววันสามครับยี่สิบเอ็ดครับ
ดูตัวอย่าง ตัวไหนก็ได้พี่เลือกเอาเลยแล้วกันนะ
หมายเลขตัวต่อไปลูกต่อไปครับได้แก่หมายเลขยี่สิบเก้า
อย่างนี้ เลือกไหมผมหนึ่งดอกผมจะปาให้ดู อ่ะดูมาดูผมใกล้ๆคราวนี้ดูผมใกล้ๆ
หมายเลขยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้า
ยืนดูไกลจะมองไม่เห็นพี่พี่ชายดูนะเดี๋ยวก็จะดูด้วยพี่ก็ดูด้วยนะพี่มาดูว่านี่
หมายเลขตัวต่อไปลูกต่อไปครับหลวงจับจบกันมาครับได้แก่หมายเลข
จับหัวนะครับสะบัดหาง หนึ่ง สอง
หมายเลขสองพี่น้องครับยี่สิบสอง
สามแบบนี้ตัวใหญ่
ยี่สิบสองครับ
ทำได้แจกตัวใหญ่พี่
หมายเลขสามสองนะครับ
ไหนๆก็ยืนดูแล้วลองสักยี่สิบบาทมันเป็นยังไง
แจกใหญ่มีสองตัวครับวางสองตัวครับไม่ผิดกติกาครับ
มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดพี่ อ่ะ
หมายเลขตัวต่อไปลูกต่อไปครับได้แก่หมายเลขตัวเดียวหลักเดียว
ห้าสิบบาทไปสามหยิบเลยพี่สามดอกทีเดียวเลย
หมายเลขตัวมาครับหมายเลขสี่
หกสิบได้สี่เอาได้ สำหรับพี่ผมให้ได้อยู่แล้วขอแค่ขอกันแค่นั้นเองเพราะร้านผมว่าเป็นกันเองพี่นะ
เบอร์สี่ครับหมายเลขสี่ หมายเลขสี่นะครับ
เอาไปอีกหนึ่ง
หมายเลขตัวต่อไปลูกต่อไปครับได้แก่หมายเลข
แล้วก็ดูตัวอย่างใหม่อีกสักทีนึง
หมายเลขวันสงกรานต์ครับสิบสาม
จับหัว สะบัดตูด
สิบสามครับ
คือคืออีนี่มาได้ดู
หนึ่ง สอง
ลูกดอกเลยดูคนขายอย่างเดียวเลย
จับก็เอียงอย่างนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
หมายเลข ครับ
ใช่ไหม
หนึ่ง
ดูเกมเลย
สอง สามแบบนี้
แถวตั้งแถวที่สองครับหมายเลขห้าสิบสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบเก้าเก้าสี่
อ่า ทำได้ไหมผมไหมอย่าง อย่าไปไหนไปไหนพี่ไปไหนใจเย็นนะอยู่ที่มือพี่อยู่ที่มือ
มีใครติดโชว์อีกไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับ
แวบ
รับตัวใหญ่เรียบได้ทั้งร้านครับรับถึงสองหวังครับ
อันนี้ยังตรงเอียงเอียงมีเอียงมีเอียงหน่อยมีเอียงหน่อย